สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ถามเก่งมาเที่ยว
แล้วอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
Marked a location.
มันเอาไปแล้ว
คนมันอยู่ไหนวะ มันไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
วิ่งอยู่
ทางไหน
น็อกแล้ว ตายแล้วพี่หลบก่อน โอ๊ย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 
น็อก
ดึงคนหนึ่งดึงคนหนึ่ง ดึงคนหนึ่ง ขอสโมกหน่อย กระสุนเขียวโยนให้หน่อยเหลือ14นัด ไปเลยไปเลยท็อปไปเลยเออมันจะได้ไม่สงสัยพี่
หนึ่งขาด้วย
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้ย
มันเหลืออีกตัวหนึ่ง
อายุ
ยังนะยังไม่หมดนะครับ
เป๊ะ จังนะ
บนเขาขวามือ
แหม่ ก็นึกว่าจะโหด
ตัวสองโหดอยู่แล้ว
โทษโทษโทษ แม่
จริงๆเล่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า นั่นไง
มีคนเหรอครับ
พยายามจะเคไม้กลางอากาศ
ฝั่งนู้นมีแฟไอ airdrop ตก ข้างหลังตรง
Marked a location.
ลาน เอ๊ะเสียงปืนใครอะ แก้วมันรถว่ะ
โอ้ยอยากโดนหายสามว่ะ
ใจมันบงการ โอ้ย
อืมเกือบแล้วไม่ล่ะเพื่อน
ต้องกลัวครับ มันเป็นแค่จัดฉาก ผมเตรียม
อ๋อ
กันไปละ
Okay.
เคยดูหนังฮอลลีวูดป่าวะแบบจัดฉากอะแอคชั่น
แฟร์ตกน้ำ
วันนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เลยโอ้โหอากาศเย็นจริง ชอบ
อยากโดนดักสะพานนะครับ
โอ้โหได้ดีครับ
Yes.
จะดักสะพานต้องคมนะไอ้หนู
เรื่องในการขี่รถ
ตัวหนึ่ง
กูหมวก3ด้วยเหี้ยแหกไปแล้ว
อาเซียดีกว่า
ไป ให้มันดูให้มันรู้จักความรวยของเรามั่งขับเสร็จแล้วเคลี้ยงทิ้งด้วย ทิ้งด้วยระเบิด
อะไรนะ
เฮ้ยอย่าเข้าไป ไอ้บ้า Top เมื่อคืนรีบนอนเ
นี่ครับรถ
เอ้ยมาดิ
ฮ้ยเอาไหนวะ เอาดิ
โอ้โหก็มาดีโอ้โหก็มาดี
ก็มาดิ เออ
คิดจะจิ้ม
จากเคไมล์เปล่าวะ
แต่นิ่มไปหน่อย
คิดจะทิ่มแต่ยังนิ่มอยู่
คิดจะจิ้ม
จะหิวของนะครับ
เลย
ยิงแฟร์ดีกว่าเด็กเรียกเด็ก
บอกไว้เฉย ได้เนี่ยยิงซ้ายมือเนี่ยบ้านซ้ายนี่ก็ได้พี่อยากโดนลุมโซมว่ะ อยากโดนสโก๊กดาร์กมากๆเลย
เบอร์สี่เขาไปแล้ว
กูไปหลังคาบ้านนู้นดีกว่าเวเน่เยอะกันยิบจริงในบ้านเนี่ย
ให้มันเลิกยิงหน่อยครับ
ขึ้นได้ปะวะ
แล้วเบอร์สี่เขาออกแล้วนะครับ
ไม่ออกหรอกอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยแหละมันอยู่แถวๆนี้แหละ
ครับ
มันไม่ลงง่ายๆหรอกลาดเท่าไหร่ก็ไม่ลงไอ้ตัวเนี้ย
เอารถไปไหนนะ อ๋อบ้านนู้นโอเค
คนไม่ใช่ขี้
อืม
เอาเดี๋ยว กูจอดผิดฝั่งหรือเปล่า
พี่จะเป็นคนที่สองที่ตายตามหนูไปพี่เอ็ม
ยากอยู่ไอ้หนู
Yes.
เอา
เดี๋ยวรู้เลย
เข้ามาในบ้านได้ไงวะ
เตรียมดูผมสร้างบังเกอร์เป็นไง
ไม่ต้องโชว์หรอก งั้นเนี่ย
ให้ไปจอดตรงนู้นน่ะ พี่แทนที่จะมาจอดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขึ้นไป
เอ้ย
ทางก็ถูก
ไอ้นี่ตกมายังเดี๋ยวไปเก็บเกาะกับมัวก่อน
ยัง
โง่จริงจังอะเนี่ย
ไอ้เป้เองอยู่จ้วงจ่าพี่นะทีเถอะ
Nope.
พี่จะรอเก็บเกาะมั่งเหอะ เฮ้ย มึงยังจะเอียงหนีกูไปฝั่งนี้อีก เฮ้ย
เฮ้ยเอา โอ
โป้ ไอเหี้ยโปวางกับดัก
ที่ไหนกันหมดวะ
วนเลยวนเลย ไม่เบานะหมายถึงความหล่อโอ้ยมิลิน น่ารักเกิน
เฮ้ยมีคน
ใส่ขวาใส่ขวาขวาซ้ายขวาซ้าย
โอ้ย บ้าน
เอ็งรู้ได้ไงวะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตีน
ได้ยินเสียง
มึงโดดไหมเนี่ย กูว่าแล้วมึงต้องโดด เฮ้ยมีคน
นี่ไง
Watch out!
รู้จักเทมาแล้ววะเฮ้ย
รู้จักเคไมระเบิดปะล่ะเคไมระเบิดอะ
โอ้ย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  หลบหลบหลบ
ไอสัตว์โดนแสงโดนแสงวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยอยากเล่นเนาะ
ของแบงค์ไอเวนเนี่ย
อยากเล่นเนี่ยจะจัดให้จะจัดให้
เฮ้ยเหี้ย กดไม่ติด ไปรถคนละคัน
ไป ต้องเคไม้แล้วจังหวะนี้ จะต้องเคไม้ให้เขาดูแล้ว เขารีบอะไรนะ
โอ้ย
ดู วิธีเคไม้เขาเล่นกันยังไงดู เฮ้ยเฮ้ย เจอกูเจอกูเจอนะกูเจอนะ โผล่ดิ อย่านะอย่านะอย่าเล่นนะ
โอ้ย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 
อย่าเล่นนะอยู่ไหนอยู่ไหน
เหี้ยเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยติด ติด ก็มาดิครับก็มาดิ
น่าจะน็อกไอ้ตัวเนี้ย
โหสองตัวเลย หมดแล้ว
หลังมา
หมดครับ
โอ้โหอดเคไมล์เลยอ่ะปาระเบิดทำไมเก็บไว้เคไมล์ดี
ทำโอเคมันคือเหี้ยอะไรวะ
ไม่เอาไปหาตัวอื่นแล้วยังเหลืออีกกี่ตัวเนี่ย3ตัว หาเคไมล์ก่อน ไม่ได้เคไมล์เลยเนี่ย โชว์สเต็ปเคไมล์เด็กมันดูอีกแล้ว เฮ้ยแล้วอยู่ไหนกันเล่า พวกเราและนี่คนชาวใต้ เตะ ให้3เลยว่ะขอให้เจอโธ่ กลัวที่ไหนล่ะ เคไม้ด้วยกอซ่าเนี่ย ว้ายหิน
ไหนเนาะ
เนี่ยรถกำลังแรงๆเนี่ยเคไม้ได้
มันจะหมดอะ
เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ะ มโนอีกแล้วกู เฮ้ย มึงโผล่มั่งดิวะ
ผมว่ามันติดอยู่ในบ้านเปล่าวะ
อ้าว อย่างวะ
มันหายไปไหนหมดอ่ะ
มึงต้องมุดดินอยู่แล้วแหละสภาพเนี้ย เอา
ถามจริง
ผีหลอกไอ้เหี้ยผีเอ้ย
ต้อง
เจอนะเจอนะ
ผมเองผมเองผมเอง
เจอนะเพียงนะ นี่นะเคไมนะเคไมไปหนึ่งนะ อีกหนึ่งอยู่ไหนอีกหนึ่งอยู่ไหน นี่ไง ดื้อนะ เพื่อนมึงอยู่ไหนวะไปตามมาดิ
อ๋อคอยนี่ปะวะพี่เนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
อ๋อคอย
อ้าว
ตายเลย
โป เพื่อนมันโป รู้ได้ไงว่าอยู่ในนั้นน่ะ
ฮะ ไม่รู้ผมปามั่ว
เอา อย่างวะ
เหลือตัวเดียว
เอา
เอ้า
ฆ่าตัวตายไปเลย
ฆ่าตัวตาย
What the fuck? ไอ้เหี้ยทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เฮีย
โอ้ย
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันน่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้อะไรวะแค่ปาระเบิดเช็คเอง